ร้านนี้คนเยอะมาก คนเข้าคิวซื้อเลยนะครับเนี่ย ต้องเข้าคิวกันเลย มีโรงงานมาออกร้านเองนะครับ ชั้นในผู้หญิงนะครับ มาออกร้านเองนะครับ แต่ว่าราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านครับ วันนี้เป็นงานวัดไร่ขิงวันแรกนะครับวันที่แปด ถึงวันที่สิบหกเมษายนนะครับลุงนพก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ
นี้ขึ้นชื่อเลยนะครับกาละแม
งานเริ่มวันที่แปดถึงวันที่สิบหกเมษายนนะครับ แต่ของเข้าขายตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะครับขายจนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับ มีร้านของกินดังๆมาออกร้านมากมายเลยนะครับ
ดังเลยนะครับ
แล้วก็มีของใช้พวกเสื้อผ้าที่โรงงานมาออกบูธเองนะครับ
หน้า
เชิญร่วมรับชมไปพร้อมกับลุงนพเลยนะครับ
นี่ก็จะเป็น
ร้านกะละแมนะครับเป็นร้านดัง
หม้อแกง
ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ร้านใหญ่มากเลยนะครับ อยู่แถวหน้าโบสถ์เลยนะครับ เจ้านี้ดังมากนะครับกะละแมเขาย้อย เพชรเจริญยิ่งนะครับ ร้านขนมปังเวอร์
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
แถวนี้จะเป็นแถวหน้าโบสถ์นะครับ
ปังเวอร์เบเกอรี่
ซึ่งลุงนพสืบข้อมูลมาว่าแถวนี้ค่าที่แพงมากนะครับแถวหน้าโบสถ์เนี่ย
เลยนะ
ต้องเป็นร้านใหญ่จริงๆร้านดังจริงๆยอดขายดีจริงๆถึงจะ มาออกร้านได้นะครับเพราะว่าค่าที่ประมูลแพงมาก มาเที่ยวงานวัดสะดวกสบายมากนะครับรถเมล์มีผ่านนะครับสายแปดสี่ มาจากสาทรวงเวียนใหญ่เพชรเกษมนะครับ อ้อมน้อยอ้อมใหญ่ แล้วก็สายห้าห้าหกมาจากอนุสาวรีย์ชัยผ่าน สายใต้ผ่านมหิดลศาลายานะครับ รถสองแถวก็มีเข้านะครับ รถ
นี่ก็เป็นกำลัง
เอ็มอาร์ ที รถไฟฟ้าก็มาถึง เดอะมอลล์บางแคก็ต่อรถแปดสี่อีกรอบหนึ่งนะครับ รถตู้ก็มาถึงอ้อมน้อยนะครับจากอนุสาวรีย์ชัย แล้วก็ต่อสองแถวเข้าวัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าขับรถส่วนตัวมาเองก็มีที่จอดเยอะแยะเลยนะครับ ค่าจอดรถก็ไม่แพงนะครับสี่สิบบาทเป็นการ ช่วยบำรุงการศึกษาของเด็กๆนะครับที่จอดของโรงเรียนนะครับ และก็ที่จอดของวัดเข้าไป ข้ามแม่น้ำท่าจีนเข้าไปนะครับเยอะแยะเลยนะครับ ก็เพื่อนๆถ้ามีโอกาส
ร้านนี้คนเยอะมาก
ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ร้านดังร้านนี้ขายดีมากเลยนะครับเนี่ย
ทุเรียน
ทุเรียนหมอนทอง
ทุเรียนหมอนทอง นี่ก็เป็นปลาหมึก
ปลาหมึกย่างก็มีนะครับ
เป็นร้านใหญ่ร้านดังๆ ก็
นี่ก็เป็นทุเรียน แล้วก็มีทอดมัน
เป็นร้านทอดมัน ร้านดังติ๊ก
ทอดมันร้านดังนะครับ
คนเข้าคิวซื้อเลยนะครับ
ร้านนี้ขายดีมากเลยนะครับ ต้องเข้าแถว
เข้าคิวกันเลย
เข้าคิวซื้อเลยนะครับ เป็นหมูกรอบ เชฟเบิร์ด หมูกรอบนะครับ
เซียมเบิร์ด
มีหลายไซส์ ไซส์ S หนึ่งร้อย ไซส์ M สองร้อยไซส์
ราคาก็มีร้อย
L สามร้อยห้าสิบ
ร้อยสามร้อยห้าสิบเจ็ดร้อย
เอ็กซ์ แอล เจ็ดร้อย
สาม
นะครับแล้วก็ขาหมู
ร้อยแปด
สองร้อยแปดสิบ ครับ ขายดีมากเลยนะครับ คนต่อคิวกันยาวเลย สีเหลืองน่ากินมากเลยครับ
มากเลยต้องได้เข้าคิวซื้อเลย สาลี่
ขนมสาลี่คุณพลอยนะครับ
ของกินเยอะมากนะครับ
ขณะที่ลุงนพถ่ายทำนี้เป็นเวลา
คนก็เยอะของกินก็เยอะ
สี่โมงเย็นนะครับ คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ
โซนนี้จะเป็นโซนที่
ถ้าเป็นห้าโมงหกโมงทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนี่คนจะเยอะมากเลยนะครับ
นั่งได้นะครับโซนนี้
คนเลิกงานก็มาเดินจับจ่าย
ไม้ขายมี
คนมาทางไกลก็เริ่มทยอยเข้ามา
สามารถนั่งได้
โซนนี้จะเป็นโซนนั่งทานได้นะครับ
ไปนั่ง นั่งได้ แมลงทอดก็มี ครับผมโอ้โห
แมงทอดก็มี
น่ากินมากเลย
แมลงทอดมีหลายอย่างเลยนะครับ
นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก
นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่เป็นไร่นายก้อง
ไล่นายก้อง นี่เป็นร้านกุ้งแช่ซีฟู้ด
ลูกชิ้น กิน
ร้านลูกชิ้นย่างนะครับ นี่เป็นร้านข้าวหลาม
ข้าวหลาม
ข้าวหลามมันแตก
คุณจูนนะครับข้าวหลาม
มีแต่ร้านดังๆทั้งนั้นเลยนะครับมาออกร้านออกบูธกัน
เป็นร้านดังอยู่ร้านนึง ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นทอด
นี่ก็เป็นเจ้าเฮงไส้กรอกวุ้นเส้นทอด
แหนมทอด ลูกชิ้นย่าง โอ้โห เยอะมากเลยนะครับชิ้นใหญ่ก็มี
นี่ก็เป็นลูกชิ้น
เกาลัด
ลูกชิ้นย่าง เกาลัด
ลูกชิ้น
เจ้าดังบ้านโป่งนะครับ เจ้านี้ เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นบ้านโป่ง
เกี๊ยวทรงเครื่อง ชิฟฟ่อนไส้อีก
ร้านนี้ก็ขายดีนะครับ ชิฟฟ่อนไส้แตก
เอ่อหมูยอนะครับหมูยออุบล
หมูยออุบล ร้านนี้ก็ขายดีครับหมูยอเจ้าดังนะครับหมูยออุบล ลูกค้าก็ลุมกันเต็มเลย
นี่จะเป็น
เอกอร่อยเครื่องแกงปักใต้
เป็นร้านข้าว
ต้นตำรับนครศรีธรรมราชนะครับ
นี่จะเป็นปลาหมึก โอ้โห มากมายเลยนะ ลูกชิ้นในหนึ่ง
ลูกชิ้นในหนวด นี่ก็ขนมตาล แม่จำปีราชบุรีนะครับ เจ้าดังจากราชบุรี
โอ้ โหใหญ่มาก เยอะมากจริงๆนะครับซูชิ
นี่เป็นชูชิ
สิบแถมหนึ่งนะครับชิ้นละ
ร้านใหญ่มากนะครับ น่าทานมากเลยมีหลากหลาย ชิ้นซื้อสิบแถมหนึ่งนะครับชูชิปักลัก ชิ้นละ สิบชิ้นแถมหนึ่งครับ ทำกันสดๆเลยนะครับ
ทำกันสดๆปั้นกัน ในร้านเลยนะ น่ากินมาก นี่ก็เป็น ขีดละยี่สิบบาทได้ดำ
นี่เป็นหมูต้มสมุนไพร
เป็นขีดขีดละ
เครื่องในหมูนะครับ ขีดละห้าสิบบาท สองขีดยำฟรี ดูน้ำจิ้มซีฟู้ด น่าอร่อย น่าทานมากเลยนะครับ มาถึงหมูย่างเมืองสุพรรณนะครับ เป็นซี่โครงหมูย่างนะครับ น่าอร่อยมากเลย
ไส้กรอกเยอรมันบุฟเฟ่ต์
ไส้กรอกเยอรมันบุฟเฟ่
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ขนมเปี๊ยะร้านดัง
ขนมเปี๊ยะเจ้าดังจากโคราชนะครับ แม่ปู ขนมเปี๊ยะแม่ปู ของดีของดังจากโคราชก็มาออกร้านด้วยครับ โอปป้าสิบวอน หอยนางรมร้านนี้ก็ขายดีนะครับ ลูกค้ายืนเต็มหน้าร้านเลย แล้วก็ชิมไปด้วย อร่อยก็ซื้อเพิ่มเติมเลยครับ ร้านนี้เป็นหมี่คุกไก่ฉีก เห็ดย่างนะครับ เห็ดย่างจิ้มจิ้มซีฟู้ด ก็ขายดีเหมือนกันลูกค้าก็ยืนเต็มหน้าร้านเลย มาเข้าสู่โซนเสื้อผ้านะครับ
เสื้อสงกรานต์ ขายหกบาท
อันนี้เป็นเสื้อผ้าสงกรานต์นะครับ เสื้อสงกรานต์ มีเยอะเลยนะครับ ลูกค้าก็เลือกสีสันตามใจชอบนะครับ ลูกค้ากำลังเดินเลือกซื้อนะครับ ของเยอะมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นร้านรองเท้ามือสอง มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ นี่ก็เป็นของใช้เป็นพัดลม
พัดลมมือถือ
มือถือนะครับ สำหรับเวลาเดินเที่ยวงานวัด พัดลมเล็กๆเป่า หน้าเป่าคอนะครับ ร้านนี้เป็นร้านของใช้ โซนกางเกงขาสั้น
เกงขาสั้นกางเกงขายาว
ขายาว ก็มีนะครับ
นี่ก็เป็นร้านรองเท้า
นี่ก็เป็นรองเท้า มีหลายยี่ห้อนะครับ นี่เป็นกิฟต์ช็อปนะครับ เป็นของใช้ ของสวยๆงามๆสำหรับผู้หญิง
ราก็ ขาย
ราคาก็มีหลากหลายนะครับ ยี่สิบ สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า ตามชนิดนั้นๆของแต่ละสินค้านะครับ
ชั้นในผู้หญิงนะครับ
นี่เป็นชุดชั้นในสตรีโรงงานมาเองนะครับซาบีน่า
บางร้าน เยอะมากราคา
โรงงานมาออกบูธเองนะครับ
เป็นโรงงานมาร้าน
สินค้าก็มีหลากหลายราคา
นะครับเยอะมากเยอะจริงๆนะครับ
นี่ก็เป็นร้านบูติกนะครับ
ร้านใหญ่มากเลยนะครับ
สินค้าเยอะแยะเลย
ร้าน จุดนะครับสินค้าจากโรงงาน
นี่เป็นร้านกระเป๋า สุกิจสินค้าจากโรงงานนะครับ มีกระเป๋าหลายรูปแบบ
กระเป๋ามีหลายแบบนะครับกระเป๋าสะพายกระเป๋า
หลายรูปลักษณ์ หลายราคานะครับ
ใส่สำอางกระเป๋า
ให้เราเลือกได้ตามอัธยาศัย
เข็มขัดก็มี โอ้สินค้ามีให้เลือกมากมายจริงๆนะครับ
เยอะจริงๆนะครับ มีให้เลือกหลากหลายเลย
ร้าน ร้าน
มีร้านแตงโมนะครับ
ร้าน
เสื้อแตงโม ซึ่งจะมีเอกลักษณ์ลายไม่เหมือนใครนะครับ
มา พื้นที่
ก็มาออกร้านด้วย
โรงงานมาออกร้านเองนะสวยมากนะครับ
สวยงามมากนะครับ ดูของกิน ดูของใช้
ราคาไม่แพง
แล้วต่อไปเรามาเที่ยวงานวัดไร่ขิง
พูดง่ายๆราคา
เราก็ต้องไป กราบไหว้ปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงกันนะครับ ไปกันเลยครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็เข้าไปไหว้นมัสการปิดทองหลวงพ่อกันณตอนนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเย็นมากกว่านี้สักห้าโมงหกโมงหรือทุ่มสองทุ่มนี่คนจะเยอะมากนะครับ แนะนำเพื่อนๆว่าถ้ามาก็ให้มาเป็นกลางวันนะครับ คนจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ วางดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อวัดไร่ขิงแล้วก็ไปปิดทองครับ ปิดทองเป็นองค์หลวงพ่อไร่ขิงจำลองนะครับ
ปิดทองแล้วก็ขึ้นไปไหว้ในโบสถ์ครับไหว้หลวงพ่อองค์จริงในโบสถ์นะครับ
องค์จริงนี่จะอยู่ในโบสถ์นะครับเราก็ขึ้นไปกราบไหว้ ในโบสถ์
ข้างล่างก็จะเป็นหลวงพ่อองค์ว่าจำลอง
กันอีก ครั้งหนึ่งครับ ถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นไปในโบสถ์กัน
เท้า
เสี่ยงเซียมซีในโบสถ์นะครับ
เป็น
เข้ามาในโบสถ์กันนะครับ
ไร่ขิง
แล้วก็กราบไหว้สักการะอีกรอบหนึ่งนะครับ เสี่ยงเซียมซีก็ได้ ขอให้ลูกช้างและผู้รับชมทุกท่านมีความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยเถิด สาธุ
คนเยอะมาก
วันนี้ลุงนพได้มาเที่ยวทำบุญปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงในเทศกาลงานบุญประจำปีนะครับ มีความสุขมากได้ชมของกินของใช้ ได้ขอพรหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมเป็นเพื่อนกับลุงนพ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงนพนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ